ความรู้สึกมันไม่ดีแต่ความรู้สึกดีเขาจะ คนเขาเนี่ยผมรีบหิ้วน้ำไปขวดหนึ่งเอาไปวางไว้เนาะโดยไม่ต้องพบปะเขาเนี่ยเขาเห็นแล้วผมก็เอิ้นบอกผมก็โทรบอกผมเอาน้ำไปให้นะแค่นี้ก็ซึ้งใจหาน้ำมาให้ไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารนะครับหาน้ำหาอำนวยความสะดวกบางอย่างให้เขาเนี้ย นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหลังนะครับประมาณนี้
ห้าหกหลังแล้วคนประมาณ ลูกหลานที่อยู่ในบ้าน คุยหน่อย
คือถ้า
อ่ะขอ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 
ถ้าเป็น high risk contact เนี่ยคือคนที่มีสัมผัสความเสี่ยงสูงเนี่ย
อ่า
จะถูก list ไว้แล้วทั้งหมด สิบสี่ คนเมื่อวาน
เออนั่นนะ
ซึ่งในสิบสี่
นั่นนะ
คนเนี่ยกลายเป็นคนป่วยอยู่ สาม คนที่เป็น high risk ตอนนี้นั่งอยู่ คือแบบ คนที่ใกล้ชิดเนี่ย
ของผมก็แรงโดดอยู่เนาะ
ถ้าเป็นไปได้ควรจะอยู่ที่บ้าน แล้วก็อาจจะถ้าเป็นเรื่องอาหารอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้ออาหาร
เรื่องกันว่า
เออ
ก็จะเอาอย่างพ่ออย่างพ่อเนี่ย
อย่างคนเข้าอย่างแม่เจ้าที่ยายอุ้งหันก็ออกไปไหนไม่ได้เนาะ
ตอนนั้น
กูเตอร์มันซื้อบ้านหนองลาอีเนาะใกล้กันอีเนาะ มาเดี๋ยวเปิ้นปิดหมดเนี่ย ถ้าออกไปซื้อตังนอกเปิ้นก็ใครรังเกียจปอกสนามบินนี่
เรื่องกันว่าเพื่อเพื่อจะเอาอย่างพ่อด้วยกัน
ก็เลยพ่อคำน่าจะเป็นหัวเรือใหญ่อะ
มันใครมันใครเดือดร้อนนังนังพวกอะไรในเหลี่ยมนั่นนะคะว่านะ
แล้วก็พ่อคำน่าจะหาหัวเรือใหญ่ว่าเขาดี
นี่ไม่ทราบว่ามีผลยังไงครับ
ยุบต่อแล้วก็มาบอก
ก็วันนี้เป็นการ คุยกันเกี่ยวกับการกำหนดมาตรการในการที่จะ ควบคุมสถานการณ์การเกิดการติดเชื้อโควิดในเขตอำเภอขุนยวมนะครับ ก็วันนี้ก็มีการกำหนดมาตรการในการหนึ่งก็คือขอให้คนใน ชุมชนป๊อกสนามบินตรงนี้นะครับ งดออกไปนอกเขตเคหสถานหรือนอกป๊อกนะครับ แล้วก็ทางชุมชนนะครับ ทางอบตทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็จะมาดูแลเรื่องอาหารเครื่องดื่ม หรือว่า สิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตในช่วงประมาณ สิบสี่ วันนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ สถานการณ์การติดเชื้อในพื้นที่ขุนยวมเนี่ยยุติลงนะครับ แล้วก็ จะมีการ ทำการสวอปนะครับ ผู้กลุ่มเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำนะครับ หรือคนที่ ไม่สบายใจนะครับ ในการที่อาจจะ คิดว่าตัวเองอาจจะสัมผัสตรงนี้ก็จะเข้ามา สวอปในวันพรุ่งนี้นะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยงที่บ้านหลังนี้นะครับ ก็ จะดำเนินการช่วงเช้านะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปก็คือ การเตรียมการถึงขั้นที่ว่าถ้าเมื่อคนที่ไปรักษาพยาบาลเสร็จแล้วกลับมาในชุมชน เราก็จะ มีกระบวนการที่จะ รับขวัญนะครับ ผู้ที่ รักษาพยาบาลจบแล้วเสร็จเสร็จสิ้นกระบวนการรักษาแล้วกลับมาชุมชนให้สามารถอยู่ในชุมชนได้อย่างเป็นปกตินะครับผม